สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กับผมจะมารีวิว เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มีประโยชน์ยังไง ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดขึ้น ด้วยความสมัครใจนะครับ โดยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีข้อดีตรงที่สามารถเก็บเป็นเงินสำรองไว้ให้ลูกจ้าง ใช้จ่ายยามเกษียณอายุ หรือลาออกจากงานทุพพลภาพ หรือเป็นหลักประกันให้แก่ครอบครัวในกรณีลูกจ้างเสียชีวิต โดยเงินจำนวนนี้จะมาจากเงินที่ลูกจ้างจ่ายเข้ากองทุนส่วนหนึ่ง เรียกว่าเงินสะสมนะครับ และเงินที่นายจ้างจ่ายเข้ากองทุนให้อีกส่วนหนึ่ง เรียกว่าเงินสมทบนั่นคือนะครับ สมมติว่าสมทบเราได้หมื่นหนึ่งเราสมทบจ่ายไปได้หมื่นหนึ่งแล้วก็บริษัทจ่ายให้อีกหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นนะครับ แล้วนำไปฝากให้กับมืออาชีพอย่างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับ ช่วยบริหารจัดการและนำเงินไปลงทุน เพื่อให้เงินในกองทุนของเรานั้นงอกเงยนะครับ จะหักเงินกองทุนสมทบสำรองเลี้ยงชีพอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับนี่ในการหักเงินสมทบนั้นกฎหมายได้กำหนดให้ลูกจ้างสะสมได้ตั้งแต่ สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ และนายจ้างสมทบเข้าไปเข้าเป็นประจำทุกครั้งที่จ่ายเงินเดือน ให้อีกในอัตราตั้งแต่ สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามข้อบังคับของแต่ละบริษัทของแต่ละโรงงานนะครับ จะได้รับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคืนเมื่อไหร่นะครับ โดยปกติแล้วสมาชิกกองทุนมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนจากกองทุน เมื่อความเป็นสมาชิกนั้นสิ้นสุดลงนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ทั้งลาออกจากงาน เกษียณอายุ โอนย้ายกองทุน หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต โดยจะได้รับเงินสะสม และผลประโยชน์ของเงินสะสมทั้งจำนวน ส่วนเงินสมทบและผลประโยชน์ของเงินสมทบนั้น จะได้รับตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้ในข้อบังคับกองทุนนะครับ จะจัดการกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างไรดีเมื่อลาออกจากงานนะครับ เมื่อเราลาออกจากงานปุ๊บ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ สิทธิ์ของเราก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ นี่เขาก็จะจ่ายให้เราตอนเราออกงานไปเลยนะครับ ลาออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม